สวัสดีครับปอนะครับ สวัสดีนักวิ่งมือใหม่ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของ น้ำนะฮะนักวิ่งควรที่จะดื่มน้ำตอนกิโลเมตรที่เท่าไหร่นะครับ ควรกินตอนไหนนะฮะทั้งการแข่งขันแล้วก็การฝึกซ้อมนะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเรื่องนี้สำคัญมากๆเลย ก่อนอื่นนะฮะเราต้องเข้าใจกันก่อนว่าน้ำเนี่ยมีส่วนในการช่วยนักวิ่ง หรือว่าคนออกกำลังกายเนี่ยเยอะโดยทุกคนเข้าใจง่ายแหละ อันดับแรกคือแก้กระหายนะครับ แก้กระหายแล้วก็ ช่วยระบายความร้อนให้กับร่างกายรวมไปถึงปรับสมดุลเซลล์ต่างๆ ในร่างกายด้วยเหมือนกันนะครับ เวลาเราออกกำลังกายเนี่ยร่างกายของเราจะสูญเสียเหงื่อนะฮะแล้วก็ระบายความร้อนออกมาในตัวด้วยเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยร่างกายของนักวิ่งที่สูญเสียน้ำหรือว่าขาดน้ำเนี่ยอาจจะทำให้ร่างกายเนี่ย เหนื่อยล้าได้ง่ายกว่าปกตินะครับ แล้วก็สะสมความร้อนในร่างกายเยอะจนทำให้อาจจะเกิด เหตุพวกตะคริวกล้ามเนื้อหรือว่า ความเหนื่อยล้าที่มากกว่าปกติ ดังนั้นเนี่ยการได้รับ น้ำนะครับเข้าไปในช่วงเวลาที่เหมาะสมก็จะทำให้การออกกำลังกายของเราเนี่ย เป็นไปได้อย่างต่อเนื่องมากกว่าคนที่ขาดน้ำนะครับ ทีนี้มาเข้าใจกัน เวลาเราออกกำลังกายเนี่ยนะฮะเราต้องมีการดื่มน้ำก่อนอยู่แล้วเป็นอันดับแรกก่อนที่จะ ลงวิ่งหรือว่า warm up ด้วยซ้ำใช่ไหมฮะรวมไปถึงหลัง warm up เราก็จะมีการจิบน้ำนะฮะแต่ว่าการจิบน้ำเนี่ยหรือว่าการกินน้ำเข้าไปเนี่ยเราจะไม่ใช้วิธีการดื่มเข้าไปจำนวนมากๆนะครับเดี๋ยวจะทำให้เกิดอาการจุกหรือว่าภาวะน้ำในร่างกายมากจนเกินไปนะครับทำให้เวลาเราออกกำลังกายเนี่ยเกิดอาการจุกหรือว่ากรดไหลย้อนได้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้แบบน้ำในร่างกายเนี่ยกระฉอกออกปากได้เลยนะฮะดังนั้นเนี่ยการ รับน้ำเข้าไปในร่างกายเนี่ยควรที่จะจิบเพื่อระบายความร้อนก็พอนะฮะก็คือเติมเหงื่อที่เราสูญเสียออกไปแค่นั้นนะครับดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบกระดกต่อให้คุณเหนื่อยหอบมากแค่ไหนก็ไม่ควรกระดกน้ำแบบอึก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 ลงคอไม่ต้องขนาดนั้นนะครับค่อยๆจิบเติมทีละนิดเติมทีละนิดนะครับเดี๋ยวร่างกายมันจะค่อยปรับปรับปรับนะฮะแล้วก็ลดความเสี่ยงเรื่องพวกภาวะที่แบบน้ำเป็นพิษได้ด้วยเหมือนกันนะครับบางทีเราเติมมากเกินไปเดี๋ยวอาจจะสำลักได้นะฮะ ทีนี้เนี่ยเวลาเราดื่มน้ำของนักวิ่ง หรือว่าจิบน้ำรับน้ำของนักวิ่งเนี่ยควรรับช่วงไหนนะครับแนะนำนะทุกๆ2กิโลเมตรหรือว่า 1.5 กิโลเมตรก็ได้นะครับแล้วก็ควรฝึกซ้อมในการกินแบบนี้ให้ร่างกายคุ้นชินนะคุ้นชินตั้งแต่ตอนฝึกซ้อมเลยแล้วพอเวลาเราไปแข่งขันเนี่ยนะครับทุกสนามแข่งเขาจะตั้งจุดน้ำทุกๆ2กิโลเมตรอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น5กิโล10กิโล21กิโลมาราธอนนะครับ เขาจะตั้ง ทุกๆ2กิโลหรือว่า 1.5 ถึง 1.8 กิโลเนี่ยไม่เกิน2กิโลมีจุดน้ำแน่นอนยกเว้นว่างานวิ่งบางงานอาจจะตั้งรูทคาดเคลื่อนก็อาจจะไม่เกิน 100-200 เมตรประมาณนี้นะครับดังนั้นนักวิ่งควรที่จะฝึกซ้อม การดื่มน้ำนะครับให้คุ้นชินนะเพราะว่าถ้าเกิดใครไม่ฝึกเนี่ยพอไปเจอสถานการณ์จริงนะครับอาจจะ มีโอกาสนะครับพลาดได้นะจากงานวิ่งเองหรือว่าอาจจะจากตัวเราเองนะครับ ดังนั้นก็ฝึกทุกๆ 2 กิโลเมตรบ้างนะครับ ฝึกทุก 3 กิโลเมตรบ้าง หรือว่าบางครั้งในการวิ่ง easy เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่ต้องดื่มน้ำทุก 2 กิโลก็ได้อาจจะเป็น 5 กิโลเมตรต่อ 1 ครั้งก็ได้ โดยการจิบหรือว่าพรมตัวให้ร่างกายเย็นอยู่ตลอดเวลาประมาณนั้น ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ เพราะว่าทุกๆการฝึกเนี่ยจะมีรูปแบบของการดื่มน้ำหรือเติมของเหลวหรือพลังงานเนี่ยแตกต่างกันนะครับ อย่างตัวอย่างผมนะผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง อย่างผมเนี่ยผมวิ่ง easy เนี่ยใช้เวลา 45 นาที ผมอาจจะวิ่งอยู่ประมาณ6 กิโลถึง 7 กิโลอย่างเงี้ยผมก็จะวิ่งให้เสร็จก่อนค่อยมาดื่มน้ำเพราะว่ามันเป็น pace ที่ผมวิ่งสบายๆชิวๆง่ายๆ ไม่ได้หอบหืดอะไรมากนะครับมีแค่เหงื่อมีแค่อะไรเงี้ยซึ่งก่อนวิ่งผมก็จะดื่มน้ำเติมทดแทนเข้าไปก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับประมาณหนึ่งทั้งตอน warm แล้วก็หลังจากวิ่งเสร็จก็จะมาเติมกลับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็น้ำระหว่างวันเราก็กินเข้าไปอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ ในกรณีที่ผมวิ่ง interval หรือว่าลงคอร์ดเนี่ยผมก็จะจิบน้ำทุกๆ รอบที่วิ่งเสร็จแค่นั้นเองครับจิบเข้าไปแล้วก็พรมตัวให้เย็นรวมไปถึงเกลือแร่ด้วยนะครับอันนี้ก็สำคัญนะเกลือแร่ก็เหมือนกันอาจจะกินทุกๆ4กิโลเมตรได้รับเกลือแร่1ครั้งหรือถ้าไม่มีอย่างน้อยควรมีน้ำเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับหรือใครมีเกลือเม็ดก็ดีนะกินตั้งแต่ต้นเลยก็ดี แล้วก็ถ้าเกิดว่าวิ่ง tempo นะครับ tempo เนี่ยสถานการณ์จะคล้ายกับแข่งจริงเลย ก็จะกินน้ำทุกๆ2ถึง3กิโลเมตรต่อครั้ง หรือบางทีผมอาจจะกิน 5 กิโลเมตรต่อครั้ง ในกรณีที่ผมลงแข่งระยะไกล แล้วผมต้องดื่มน้ำที่แบบ5กิโลครั้งอะไรเงี้ยไม่อยากจะแบบแวะทุกๆ2กิโลอะไรเงี้ยก็ต้องฝึกฝนนะครับต้องฝึกฝนไม่ใช่ว่าใครก็จะทำแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าใครที่ไม่ได้ฝึกมาแล้วอยู่ๆอยากจะมาหักดิบทำเหมือนผมเนี่ยนะครับโอกาสที่ไตพังมีสูงนะครับไตจะทำงานหนักตับก็จะมีปัญหา ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าควรฝึกทุกๆ 2 กิโลเมตรไปก่อน จนเกิดความคุ้นชินแล้วก็ค่อยๆเพิ่ม 2 กิโลเมตรไป 2.5 3 อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ควรที่จะไม่ดื่มเลยนะครับจำไว้เลยนะแต่ไม่ควรที่จะไม่ดื่มเลยนะฮะยกเว้นว่าบางจำพวกเท่านั้นที่ร่างกายรองรับหรือว่าฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี อันนี้ก็เป็นแบบระดับแบบแนวหน้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีอีกอยู่หนึ่งรูปแบบก็คือรูปแบบการซ้อมแบบ MAF ก็คือการที่ ไม่เติมพลังงานและไม่เติมของเหลวใดๆเลย คือใช้พลังงานไขมันในร่างกายอย่างเดียวเนี่ยเป็นการออกกำลังกายแบบไปเลยอย่างต่อเนื่อง แต่คุณจะต้องรู้จังหวะ pace ความเหนื่อยอัตราการเต้นหัวใจทุกอย่างจะต้องคงที่แล้วก็ราบรื่น ไม่มีปัญหาไม่มีสะดุดไม่งั้นร่างกายจะรับภาระที่แบบหนักอึ้งมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะเช่นการวิ่ง long run ประเภท MAF Maximum Aerobic Function คือการที่ไม่เติมอะไรเลยนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมการฝึกซ้อม แต่ว่าไม่แนะนำสำหรับบุคคลทั่วไปที่จะมาซ้อมตัวนี้นะครับ ควรที่จะรับน้ำทุกๆ 2 ถึง 3 กิโลเมตร ควรที่จะได้รับน้ำแล้วทำตัวให้เย็นแล้วก็อย่าลืมเกลือแร่นะครับ ทุกๆ 4 ถึง 5 กิโลเมตรครั้งหนึ่งก็ได้ หรือใครมีเกลือเม็ดนะครับ ก็อาจจะกินก่อนฝึกซ้อมระยะไกล หรือว่าจะเติมเกลือเม็ดหลังจาก 40 นาทีไปแล้วนะครับหรือ 50 นาทีไปแล้วอะไรเงี้ยกรณีซ้อมระยะไกล อันนี้ก็เป็นเทคนิคคำแนะนำสำหรับการดื่มน้ำนะฮะควรจิบนะครับน้ำไม่ได้ทำให้เราหายเหนื่อยนะครับน้ำไม่ได้ทำให้เราหายเหนื่อย น้ำมีหน้าที่เพียงแค่ทำให้เราดับกระหาย แล้วก็ระบายความร้อนรวมไปถึงปรับสมดุลเซลล์ต่างๆในร่างกายเท่านั้นนะครับ การที่กินเกลือแร่อย่างเดียวแล้วไม่เติมน้ำเลย อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ โซเดียมมากจนเกินไปก็ไม่ดี ควรที่จะได้รับทั้ง2อย่าง เช่น กิโลช่วงแรกที่รับน้ำอาจจะเป็นน้ำเปล่านะครับ ช่วงที่2ก็คือกิโลเมตรที่4อาจจะเป็นเกลือแร่นะครับ กิโลเมตรที่6อาจจะเติมน้ำเปล่ากลับเข้าไป หรือถ้าบางบูธคุณสามารถกินได้ทั้งน้ำแล้วก็เกลือแร่ก็ดีครับ เกลือแร่ก็ไม่ต้องกินเยอะครับ ปริมาณแค่เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว น้ำก็เหมือนกันปริมาณเพียงแค่เท่านี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับคำ2คำอึก2อึกในกระพุ้งแก้มเราแค่นั้นก็พอที่เหลือก็ลาดตัวผมหน้าเช็ดหูล้างแขนทำให้ร่างกายของเราเนี่ย ระบายความร้อนได้ดีมากที่สุดนะครับ เพราะว่าเหงื่อของเรามันมีไขมัน ไขมันมันสามารถไปอุดรูระบายความร้อนใต้ชั้นผิวหนังของเราได้ ถ้าเกิดเราสามารถเช็ดมันออกได้ประมาณหนึ่งก็ระบายความร้อนได้ดีกว่าการที่ไม่เช็ดออกเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับจำไว้นะครับว่าน้ำไม่ได้มีไว้ให้หายเหนื่อย แค่ดับกระหายลดความรู้สึกลงเท่านั้นนะครับ การที่จะหายเหนื่อยได้ หยุดวิ่งครับ เหนื่อยพักแค่นั้นเองนะแล้วก็มีแรงค่อยกลับมาซ้อมต่อใหม่ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ทุกช่องทางนะครับ ทั้ง TikTok Facebook YouTube ใครอยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการวิ่งโปรแกรมการฝึกวิ่งคำแนะนำต่างๆนะฮะใน YouTube ช่องปกรณ์บินได้นะครับ ผมลงไว้เยอะมากทั้งพอดแคสต์ทั้งคลิปวิดีโอดีๆมีสาระนะฮะรวมไปถึงใครอยากจะพูดคุยตอบคำถามแชร์ความรู้หรือว่าหาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการวิ่งนะครับกับทีม OTC Running Team นะสามารถไปจอยใน Facebook ได้นะครับ กลุ่ม OTC Running Team Clubhouse มีแชทกลุ่มด้วยทั้ง LINE แล้วก็ Facebook อันนี้ ขอประกาศแจ้งข่าวเอาไว้ล่วงหน้านะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ